สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็มาพบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้พร้อมกับได้ยินเสียงนกด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์คิดว่าวันนี้ฝนอาจจะตกนะคะที่บ้านอาจารย์นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้รับชมอาจารย์แล้วก็ติดตามอาจารย์มาโดยตลอดเนี่ยได้รับความเฮงความปังแบบนี้ไปทุกๆวันเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆกำลังใจที่ส่งมาทางใต้คอมเมนต์แล้วก็ทางไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มด้วยนะคะบางบางบางวันอาจารย์อาจจะตอบช้าบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะคะก็ต้องกราบขออภัยด้วยแต่ว่าอาจารย์ตอบทุกคำถามแน่นอนค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะติดตามชมอาจารย์แบบนี้แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์แบบนี้ไปในทุกๆวันนะคะแล้วก็วันนี้ดาวเด่นประจำวันในแต่ ดาวเด่นประจำวันนี้นะคะแล้วก็ในแต่ละวันของทุกๆวันนะคะทุกท่านสามารถนำตัวเลขเหล่านี้ค่ะไปวิเคราะห์ใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะเอาที่ท่านชอบได้เลยเนาะแล้วก็ดาวเด่นวันนี้นะคะดวงแรกเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดาวเด่นดวงแรกนะคะคือดาวสามค่ะดาวสามนะคะหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นตัวที่สองประจำวันนี้ดาวหกนะคะ ดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นตัวต่อไปประจำวันนี้ดาวเก้านะคะ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ห้ามีดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวสี่ค่ะดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปนะคะดาวแปดค่ะดาวแปดหรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้นะคะดาวหนึ่งค่ะ ดาวหนึ่งนะคะหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะและเป็นประจำทุกๆวันอาจารย์ก็จะคัดจาก หกตัวให้เหลือสี่ตัวและทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลยนะคะดาวเด่นดวงแรกวันนี้นะคะ สามค่ะ สี่ค่ะ หนึ่งนะคะ หกค่ะ สาม สี่ หนึ่ง หก สามารถนำจับคู่สามหรือคู่สองได้เลยเช่น สี่ หนึ่ง หก หก สี่ สาม หรือจะนำตัวเลขที่อาจารย์คัดออกมาไปจับในจักรราศีได้เลยเช่น หนึ่ง หก แปด หรือ หนึ่ง สี่ สาม อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะเอาตามที่ท่านชอบแล้วก็เหมือนเดิมทุกๆครั้งค่ะหกกับเก้าเลขเดียวกันนะคะปกติแล้วอาจารย์จะบอกแบบนี้เสมอและบางครั้งบางวันนะคะจะมากลับหัวกลับหางกันจริงๆนะคะบางวันก็มาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่ที่ดวงของท่านด้วยแล้วก็ท่านนำไปวิเคราะห์ได้เลยนะคะดาวเด่นดวงเดียวที่อาจารย์ให้วันนี้นะคะเด่นๆสี่ค่ะ นำไปเสี่ยงโชคได้เลยนะคะเอาตามที่ท่านชอบนะคะท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะอาจารย์จับคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางให้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้าลิงก์ไลน์กลุ่มอาจารย์สามารถเข้าร่วมได้ฟรีนะคะกดตรงชื่อรายการฮานอยพารวยค่ะเลื่อนลงมานิดเดียวจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มอาจารย์แอบแปะไว้อยู่ทุกท่านสามารถเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไป พูดคุยกับกับอาจารย์ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มแอดมินค่ะวางตัวเลขของอาจารย์ท่านอื่นในสถาบันตักศิลาของเราด้วยให้เป็นเวลานะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวันนะคะคอมเมนต์ติชมรายการอาจารย์ได้ ใต้ YouTube ได้เลยอาจารย์ตอบทุกคำถามค่ะวันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศใต้ร่มไม้แล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ